กูอันไฟ เป็นมอนเตอร์คิง กู เป็นมอนเตอร์คิงกู ไม่เปลี่ยนแปลง อะไรมากมาย เสียงของมึงยังทุบหัวกูไปวงเวียน อันนี้มึงเข้าหนาว ไอ้สัส กูบอกไว้แล้วว่ามันโคตรหนาวกูบอกไว้เลย ช่างแม่งอยู่มึงมีใครดูกูจะลงเพลงไปเรื่อยๆ กูจะทำเพลงไปเรื่อย ถ้าไม่ชอบก็ตัดไป ถ้าชอบมาดูกู ก็ไม่มีอะไรมากมาย มึงทำกันหรอก มึงแค่กูเป็นนก มึงเป็นลม แค่นั้นเอง